Wolfgang Amadeus Mozart ประวัติส่วนตัว Wolfgang Amadeus Mozart วันเกิดวันที่ 27 มกราคม ค.ศ. 1756 สถานที่เกิดเมืองซาลซ์บูร์ก ประเทศออสเตรีย วันถึงแก่กรรมวันที่ 5 ธันวาคม ค.ศ. 1791 อายุ 35 ปี อาชีพ นักดนตรี นักเปียโน และนักประพันธ์เพลง ยุคสมัยคลาสสิก ข้อมูลเมื่อโตขึ้นโมซาร์ททำงานเป็นนักดนตรีประจำราชสำนัก แต่ไม่ชอบการถูกควบคุม ต่อมาย้ายไปอยู่กรุงเวียนนา ทำงานอิสระ แต่งเพลงหลากหลายแนว เช่น ซิมโฟนี โซนาตา คอนแชร์โต และโอเปร่า แม้มีชื่อเสียง แต่มีปัญหาการเงินจากการใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยและรายได้ไม่แน่นอน ข้อมูลครอบครัว บิดา เลโอโปลด์ โมซาร์ท เป็นนักไวโอลิน นักประพันธ์เพลง และครูดนตรี เป็นคนค้นพบพรสวรรค์ของโมซาร์ทตั้งแต่วัยเด็ก ทำหน้าที่เป็นครู ผู้จัดการ และผู้นำทางชีวิตให้ลูก พาโมซาร์ทเดินทางไปแสดงดนตรีทั่วยุโรป มีอิทธิพลอย่างมากต่อการศึกษาดนตรีของโมซาร์ท แต่ก็เข้มงวดและควบคุมชีวิตลูกค่อนข้างมาก มารดา แอนนา มาเรีย โมซาร์ท เป็นแม่ที่คอยดูแลและสนับสนุนลูกอย่างใกล้ชิด เดินทางไปกับโมซาร์ทในหลายประเทศ เสียชีวิตขณะเดินทางอยู่ที่กรุงปารีส การเสียชีวิตของแม่ทำให้โมซาร์ทเสียใจมาก พี่สาว มาเรีย อันนา โมซาร์ท หรือนันเนอร์ เป็นนักดนตรีที่มีความสามารถมาก โดยเฉพาะเปียโน เคยแสดงดนตรีคู่กับโมซาร์ทตอนเด็ก ภายหลังไม่ได้รับโอกาสเป็นนักดนตรีอาชีพ เพราะข้อจำกัดทางสังคมของผู้หญิงในยุคนั้น เป็นคนที่สนิทและเข้าใจโมซาร์ทมากที่สุดคนหนึ่ง ภรรยา คอนสแตนเซอ เวเบอร์ โมซาร์ทแต่งงานในปี ค.ศ. 1782 มีลูกหลายคน แต่รอดชีวิตถึงวัยผู้ใหญ่เพียงสองคน หลังโมซาร์ทเสียชีวิต เธอช่วยรวบรวมและเผยแพร่ผลงานของเขา มีบทบาทสำคัญในการรักษาชื่อเสียงของโมซาร์ทไว้จนถึงปัจจุบัน
ผลงานเด่น โอเปร่า The Magic Flute โอเปร่าที่ดังที่สุดมีเพลง Queen of the Night Don Giovanni แนวดราม่าผสมตลก พูดถึงความผิดศีลธรรม The Marriage of Figaro เสียดสีสังคมสนุกมีชีวิตชีวา ดนตรีซิมโฟนี Symphony No. 40 in G Minor ทำนองเศร้าลึกอารมณ์แรง Symphony No. 41 Jupiter ซิมโฟนีสุดท้ายยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบ คอนแชร์โต Piano Concerto No. 21 ไพเราะนุ่มนวลฟังสบาย Violin Concerto No. 5 ตุรกี สนุก มีเอกลักษณ์แบบตุรกี ดนตรีศาสนา Requiem in D Minor งานสุดท้ายก่อนเสียชีวิต เต็มไปด้วยความเศร้าและขลัง Ave Verum Corpus เพลงศาสนาที่สงบไพเราะมาก ผลงานสำคัญ The Magic Flute โอเปร่าชื่อดังแนวแฟนตาซีสนุกแฝงคติธรรม Symphony No. 40 in G Minor ซิมโฟนีที่มีอารมณ์เศร้าลึกซึ้ง เป็นที่รู้จักมาก Requiem in D Minor บทเพลงศาสนา ผลงานสุดท้ายก่อนโมซาร์ทเสียชีวิต Eine kleine Nachtmusik เพลงบรรเลงจังหวะสดใสฟังง่ายได้ยินบ่อย Turkish March เพลงเปียโนจังหวะสนุกมีเอกลักษณ์